เลดี้ปรางโพสต์แบบนี้หลังลือเลิกโต้ง ทูพี มีฟิล์มโผล่คอมเมนต์ มีความเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณ หลังจากกระแสข่าวลือความรักกับแฟนหนุ่มแรปเปอร์โต้ง ทูพี ยังเป็นที่พูดถึงไม่จางและไม่เคลียร์ว่าตกลงเลิกไม่เลิก ล่าสุดสาวปรางนั้นก็ได้โพสต์ภาพและคลิปถือกีตาร์ร้องเพลงอยู่ริมทะเล และแคปชั่น ถ้าคืนนี้ สามจุดห้า เดี๋ยวมาทั้งเพลงเลย ฟ้าเพียงดิน ซึ่งก็มีพระเอกในจออย่างฟิล์ม ธนภัทรนั้นที่เพิ่งจะโดนลากมาโยงในข่าวด้วย เข้ามาส่งคอมเมนต์แซวว่าต้องได้ฟังทั้งเพลงละนะ และในขณะที่ชาวเน็ตรายหนึ่งแซวทั้งคู่ว่า อินเลิฟ ในขณะที่โต้ง ทูพี นั้นก็ไม่ได้เข้ามากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ใดๆและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ